สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มะม่วงที่ท่านเห็นอยู่ ด้านหน้านี่เป็น มะม่วงเบานะครับ อย่างดกเลยนะครับ นี่ครับ กำลัง ออกดอกไล่ออกดอกนะครับ อยากดกมาก ก็จะได้กินแล้วนะครับ ส่วน ต้นนี้น่าจะเป็นมะม่วงแก้วนะครับ ถ้า จำไม่ผิดนะครับ เราเพาะจากเมล็ดนะครับ มะม่วงที่สวนเนี่ย เพาะจากเมล็ดนะครับต้นนี้ น่าจะเป็นมะม่วงแก้วนะครับ เข้าเดือนกุมภาแล้วอากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ อากาศยังหนาวเหน็บอยู่ ต้นไม้ใบหญ้าก็แห้งนะครับ อันนี้เป็นกะเพรานะครับ เป็นกะเพรา เมื่อก่อนเราปลูกพืชผักสวนครัวตรงนี้นะครับ มาดูไม้ป่าของเรานะครับ จาก ที่เคยเขียวขจีนะครับ ดูครับ ร่วงเกือบหมดนะครับ เขาก็จะเป็นฤดูกาลของเขา นะครับ นี่ เชื่อเลยว่าดินดีแน่นอนครับ คงไม่ถึงเดือนนะครับ ต้นเดือนมีนา ก็น่าจะแตกยอดใหม่นะครับสำหรับไม้แดง เราจะได้ปุ๋ย มหาศาลเลยนะครับ สำคัญได้ทุกปีนะครับ ใบไม้ก็จะสร้างหน้าดิน ใหม่นะครับ โดยการย่อยสลายของปลวก ไส้เดือน จุลินทรีย์ธรรมชาติ และแมลงต่างๆนะครับ ยังมีลมหนาวอยู่นะครับ แต่พอช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะอบอ้าวนะครับ จะมีความร้อนหน่อยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ตรงนี้เราใส่เชื้อเห็ดเผาะไว้นะครับ ใต้โคนต้น รังนะครับ นี่ เป็นไม้รังนะครับ แตกยอดแล้วครับ นั่นนะครับแตกยอดอ่อนแล้วครับไม้รัง นั่นนะครับ เห็นยอดอ่อนเขาไหมนะ นะครับ ดูลำต้นของเขา ปลวกเขาคือขึ้นมากินเปลือกนะครับเปลือกไม้รัง นะฮะเปลือกไม้รังที่แห้งๆ ก็จะเป็นอาหารของปลวก ครับ มาลุ้นกันว่า ฝนนี้ เห็ดเผาะจะเกิดไหมครับ นี่ เราเอาพวกขี้เถ้านะครับ ใส่ขี้เถ้า นะครับแล้วก็เห็ดเผาะ นะครับ ใส่เชื้อไว้ตรงนี้ ฝนนี้มาลุ้นกัน นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นมะไฟนะครับ ยังอยู่ได้นะ ต้นนี้เป็นพยอมนะครับ พยอม จะ ใบเขาจะไม่ร่วงทั้งหมดนะครับ เขาจะ ทยอย ร่วงเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับ กันเกลานะครับ เหมือนไม้มันป่านะครับ เขาจะทยอย ร่วงนะครับจะไม่ร่วงทั้งหมดทีเดียวเหมือนพวกประดู่ พยูง หรือว่าไม้แดงพวกนี้นะครับ พวกนี้จะร่วงทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ใบไผ่ก็เยอะนะครับ ใบไผ่ก็ร่วงเยอะ นะครับ นี่ครับ เรามาดูกันว่า นี่ครับพยุง ร่วงเกือบทั้งหมดนะครับ บางต้นก็ร่วงหมดนะครับ นี่ ลูกสมุน สังเกตว่า ใบไม้ของเราเนี่ย เยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กวาดไปทำปุ๋ยนะครับ คือเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อรักษา หน้าดินนะครับ เขาจะสร้างหน้าดินใหม่ นะครับ ในการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ก็ต้องอาศัย ปุ๋ยจากใบไม้ ที่หลากหลายชนิดนะครับ เราจะมี ทั้งไม้แดง พะยูงประดู่ มะค่าโมงมะค่าแต้นะครับ พวกนี้ก็จะยางนาพวกนี้นะครับ เขาจะ ร่วงลงมาแล้วก็จะ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ นี่ครับธรรมชาติเขาก็จะ สร้างสรรค์ให้กับ โลกใบนี้ให้ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีสัตว์ ป่าเข้ามาอยู่ นะครับ ซึ่ง การย่อยสลายของ ใบไม้พวกนี้นะครับ เราก็จะมีพนักงานนะครับ เป็นปลวกเป็นแมลงนะครับ เป็นไส้เดือน เป็นพนักงานให้กับเรา โดยไม่ต้องจ้างนะครับ เขาก็จะย่อยสลายพวกใบไม้ ให้กลายเป็นดินดี ช่วงหน้าฝนก็จะมีเห็ด นะครับมีเห็ดเกิด เยอะเลยนะครับ เราปลูกถี่นะครับ ปลูกถี่มาก การปลูกถี่ก็จะดีตรง ที่เราไม่ต้องซ่อมนะครับไม่ต้อง เวลาเขา โตไม่ทันเพื่อนลักษณะนี้นะครับเหมือนพยุงตัวนี้ เราก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่ต้องซ่อม แล้วก็ ต้นไม้เขาจะชะลูดนะครับ พยายาม สูงนะครับ สูงตรงนะครับชะลูด เพราะ ทุกต้นก็ต้องการแสงนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตนะครับ เขาก็จะชะลูดลักษณะนี้นะครับ เหมือนยางเหียงตัวนี้นะครับ สูงชะลูดเลยนะครับ จะ กิ่ง ถ้าจะมามัวมาแตกกิ่งก้านอยู่นะครับ ก็โตไม่ทันเพื่อนนะครับ เขาก็สูงชะลูด นะครับ ดูใบยางเหียง ยางเหียงนี่ใบใหญ่มากครับ ใหญ่ พอๆกับ ยางพลวงนะครับ หรือตองกุงนะครับ นี่ครับการสร้างป่า สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือทำให้ดินดีนะครับ การที่เรามีดินดีนะครับ มีดินดี เราปลูกอะไรก็งามนะครับ ปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพง ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วนะครับ แค่เราสร้างป่านะครับ สร้างป่าดูแล2 ปี 3 ปีนะครับ เราจะมีปุ๋ยใช้ฟรีตลอดเลยนะครับ นี่ ผมถึงบอกว่า พระเอกเลยนะครับ ใบไม้นี่พระเอกเลยนะครับ ตอนเขา ยังไม่ร่วงนะครับ ผมหมายถึงว่าตอนเขามีชีวิตอยู่ เขาก็จะสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์แสงดูด ซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วปลดปล่อย ออกซิเจนออกมา ซึ่ง จะทำให้ บริเวณที่มีต้นไม้จะมีความเย็นนะครับ มีความเย็น มีประโยชน์กับมนุษย์นะครับ อากาศดีนะครับ ให้ความร่มเย็นนะครับ ตอนเขามีชีวิตอยู่ พอเขาร่วงลงมานะครับ ผมหมายถึงว่า เขาหมดอายุเขาร่วงลงมานะครับ เขาก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับ ดินนะครับ สร้างประโยชน์ให้กับดิน สามารถทำให้ดิน มีชีวิตดินดี สามารถเอาไปปลูก พวก พืชผักผลไม้ ต้นไม้ต่างๆได้นะครับ นี่ครับ ผมถึงมองว่า เขามีประโยชน์ มากมายนะครับ แล้วเขาให้ทุกปีนะครับ ปุ๋ยนี่ใบไม้นี่ครับก็ให้ทุกปีนะครับ ป่านี้ของเรา4 ปี 5 ปีนะครับมี2รุ่นนะครับปลูก คะกันไปมี2รุ่น นะครับใบไม้ยังได้เยอะขนาดนี้ครับ ถ้าเกิด10 ปี คงได้เยอะกว่านี้หลายเท่านะครับ ตรงนี้เป็นจอมปลวกใหม่นะครับ นี่ครับ พนักงานของเราอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ในจอมปลวกนี่คือพนักงานของเรา ส่วน2ตัวนั้นไม่ใช่นะครับ <laughs> 2ตัวนั้น ตัววุ่นวายนะครับ <laughs> เห่าหอนทั้งคืน ต้นนี้เป็นต้นอลางนะครับ มี ต้นไม้บางชนิดที่เขาเกิดเองนะครับ ก็มีนะครับ อย่างอลางต้นเมื่อกี้นะครับเขาเกิดเองก็ เราก็ รักษาไว้นะครับ รักษาไว้ก็ โตดีนะครับ ไม้ที่เขาเกิดเองนี่เขาโตดีเพราะเขาแข็งแรงนะครับ บริเวณนี้เห็ดเกิดเยอะนะครับ เห็ดเกิดเยอะมากปีที่แล้ว ฝนมาปีนี้ก็ ลุ้นต่อนะครับ ปี2ปีแรกหญ้าเยอะมากนะครับ หญ้ารกมาก ผ่านมา 4-5 ปี มีแต่ใบไม้นะครับ ดูสังเกตหนาเลยนะครับ ใบไม้เยอะ นะครับ เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับ คนสร้างป่าอย่างเราก็ นี่แหละครับ คือความสุขนะครับ ผมว่าคือความสุขนะ ได้เห็นใบไม้ นะครับเยอะๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมเห็นหลายที่นะครับ หลายที่นะครับเขาจะมอง ใบไม้นี่เป็นปัญหานะครับ หลายที่เลยนะครับใบไม้นี่เป็นปัญหา รก สกปรก ไม่รู้เขาคิดยังไงครับกวาดได้ไปเผานะครับบางคนเผานะครับ ซึ่งการเผานี่ก็จะทำให้เกิดมลพิษแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เผา นะครับ เรากวาดมากองไว้นะครับ ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ผมว่า คนนะ เขาคิดไม่เหมือนเรานะครับ ผมว่าคนเรานี่คิดไม่เหมือนกัน นะครับ โดยเฉพาะความคิดนี่ครับ ถ้าคิดไม่เหมือนกันแล้วก็จะ คุยกันคนละเรื่องเลยนะครับ <laughs> ความเชื่อนะครับ ไอเราก็เชื่อว่าใบไม้นี่ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยสร้างดินดีนะครับ แต่ก็มีบางท่านนะครับ ใบไม้นี่คือเป็นอะไรที่รกนะครับ ต้องเผาทิ้งนะครับ พอเผาก็เกิดมลพิษนะครับ ตัวเองเผาไม่อะไรครับ คนอื่นเดือดร้อนนี่นะครับ ปัญหาตรงที่ว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนี่แหละครับ ส่วนสวนของเราเนี่ย ไม่เผานะครับ นี่คือหน้าดินใหม่ของเราเลยนะครับ สำหรับ ใบไม้นะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งชอบนะครับ เรายิ่งชอบใบไม้นะครับ ยิ่งเยอะมากยิ่งดีนะครับ ถ้าเราไม่กวาดไปทำปุ๋ยนะครับ เขาก็จะเกิดเห็ดนะครับ จะเกิดเห็ดให้เรา ได้มีอาหารกิน นะครับ ได้มีอาหารกิน โซนนี้เรา เอาเชื้อเห็ดเผาะมา ใส่ไว้ด้วยนะครับโซนนี้ ต้องรอลุ้นกันปีหน้านะครับฝนหน้าฝนมานี่นะครับประมาณเมษาจะถึงเนี่ย ต้องรอลุ้นนะครับ ว่า ไอ้ที่เราเติมเชื้อไปเนี่ย จะได้ผลไหม คือ ผมซื้อเป็น เห็ดนะครับเป็นตัวเห็ดเผาะเลยนะครับ เป็นเห็ดเผาะแก่มั่งอ่อนมั่งนะผสมกันนะครับ ซื้อมาซึ่งเป็นซื้อมาจากตลาด เพื่อนบ้านนะครับ ตลาดฝั่งเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับ เขาเอามาขาย ซึ่งทาง เพื่อนบ้านของเราก็ ยังมีเห็ดเผาะเยอะอยู่นะครับ คงเป็นเหมือนสมัย 40-50 ปี บ้านเราสมัยก่อนนะ ย้อนไป 40-50 ปีที่แล้วนะครับ ก็น่าจะมีเห็ดเผาะเยอะขนาดนั้นนะครับ ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ แต่ผมว่าอีก ภายใน10 ปีนะผมว่า คงเป็นเหมือนบ้านเราแหละ นะครับเขาคงเป็น ทำเป็น ถางป่าปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งอาจจะมองว่ามีรายได้มากกว่านะครับ ถางป่านะครับ เห็ดที่มีก็คงไม่เหลือแล้วนะครับ อีก 10 ปีผมมองอย่างนั้นนะครับ คงจะเป็นเหมือนบ้านเรานะครับ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้าน เห็ดเขาหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีนะครับ เรามีเห็ดกินนะครับ นั่นก็เป็นโอกาสของเรานะครับ โอกาสที่จะมีความมั่นคงทางอาหารนะครับ ถ้าเกิดเราอนุรักษ์ไว้นะครับ เราก็จะได้กินตลอดนะครับ อนุรักษ์ป่าไว้ดีๆนะครับ อนุรักษ์เห็ดไว้ดีๆนะครับ เราก็จะได้มีกินทุกปีนะครับ มีความยั่งยืนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม